สวัสดีครับ จิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ การเกิดมามีชีวิตเป็นมนุษย์บนโลกเนี่ยครับ คุณไม่มีความรู้ของชีวิตครับ คุณจะมีชีวิตไปตามการโปรแกรมหรือตามการควบคุมของโลกภายนอก ซึ่งคุณคิดว่าเป็นชีวิตของคุณ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ชีวิตของคุณครับ คุณถูกโปรแกรม คุณถูกควบคุมให้มีชีวิตมนุษย์ไปตามการควบคุมของวิญญาณชั่วหรืออีโก้ทำให้คุณมีชีวิตของอีโก้ อีโก้ไม่ใช่จิตวิญญาณคุณครับ แต่มันเข้ามามีชีวิตในคุณ ผ่านการควบคุมและโปรแกรม มันควบคุมและโปรแกรมอะไร ควบคุมและโปรแกรมความคิดของคุณ มนุษย์บนโลกนี้นะครับ ทุกคนมีชีวิตไปตามความคิด ไออีโก้เนี่ยครับมันควบคุมความคิดของเราทำให้เรามีชีวิตโดยความคิด คุณครับ สิ่งที่เราคิดนะครับ เราก็คิดว่าเป็นเราคิด แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เราคิด มันเป็นอีโก้ที่ควบคุมที่มันหยิบยื่นความคิดให้เราคิด สิ่งใดที่เราคิดว่าเราเป็นอย่างนั้น เราเป็นอย่างนี้ เราคิดเราทำอย่างนั้น เราทำไปตามความคิดนะครับ เราทำไปตามอีโก้ครับ โดยเราไม่รู้ว่าเราโดนควบคุมให้ทำไปตามอีโก้ เพราะมนุษย์บนโลกนี้ไม่มีความรู้จิตวิญญาณครับทำให้มนุษย์บนโลกนี้ถึงมีชีวิตของอีโก้ โดยที่เขาคิดว่าอีโก้เป็นตัวเขาเอง แต่ความจริงแล้วอีโก้มันคือตัวตนปลอม มันไม่ใช่ตัวจริงตัวตนจริงซึ่งเป็นจิตวิญญาณ อีโก้มันทำให้เขาเข้าไม่ถึงจิตวิญญาณ หรือเขาไม่สามารถมีชีวิตด้วยตัวตนจริงจิตวิญญาณด้วยซ้ำไป แต่มนุษย์บนโลกนี้มันโง่ มันไม่มีความรู้จิตวิญญาณ ความรู้จากจิตวิญญาณ 101 เท่านั้นที่จะบอกให้คุณรู้ว่าชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ชีวิตของคุณ ตัวคุณที่เป็นอยู่ในตัวทุกวันนี้ไม่ใช่คุณ มันคืออีโก้ ชีวิตคุณไม่ใช่อีโก้ ชีวิตคุณไม่ใช่ความคิด ชีวิตคุณแท้ที่จริงคือวิญญาณ วิญญาณคือความรู้สึกและอารมณ์ วิญญาณเกิดจากจิตวิญญาณ ความรู้สึกและอารมณ์เกิดจากความคิด ของจิตวิญญาณหรือความคิดของพระเจ้า ชีวิตคุณนะครับเกิดจากความคิดของพระเจ้า คุณมาเป็นวิญญาณที่อยู่ในร่างมนุษย์ วิญญาณคือความรู้สึกอารมณ์ การมีชีวิตของคุณที่แท้จริง คุณต้องมีชีวิตด้วยความรู้สึกอารมณ์ คุณถึงจะได้มีชีวิตที่แท้จริงของคุณ ถ้าคุณมีชีวิตไปตามความคิดนะครับ คุณจะมีชีวิตของอีโก้ คุณจะไม่ได้มีชีวิตของจิตวิญญาณคุณ เพราะฉะนั้นทุกความรู้สึกและอารมณ์ที่มันออกมาจากคุณนะครับ มันเป็นตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องแสดงออก หรือคุณต้อง มีทุกความรู้สึกอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี อันนี้เป็นตัวคุณ แต่มนุษย์บนโลกนี้ไม่อย่างนั้นนะครับ เขาจะเก็บกดความรู้สึกอารมณ์ คือไม่แสดงออกความรู้สึกอารมณ์ ไปเป็นการแสดงออก จากความคิดแทน ถ้าคุณไม่ได้แสดงออกความรู้สึกอารมณ์นะครับ นั่นแสดงว่ามีความคิดมากดคุณ ให้คุณเก็บกดความรู้สึกอารมณ์ของคุณ เมื่อคุณเก็บกด ความรู้สึกและอารมณ์มากๆอ่ะ คุณจะไม่รู้เลยว่าตัวคุณไม่ใช่คุณ สมมุติว่า คุณเป็นคนขี้โกรธ คุณโกรธ แต่คุณรู้ว่าการแสดงความโกรธนั้นมันจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่น ทั้งๆที่ความโกรธนั้นมันคือตัวคุณ แต่คุณเก็บกดอารมณ์ คือเก็บกดความโกรธไว้กับตัวเอง คุณไม่แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ เพราะฉะนั้นคุณกดจากอะไรอ่ะ คุณกดจากความคิดไง คุณคิดว่าคนอื่นจะมองดูคุณไม่ดี คนอื่นจะไม่ชอบคุณ คุณก็เลยไม่แสดงความโกรธ พอคุณไม่แสดงความโกรธอย่างนั้นอ่ะ คนอื่นก็ยอมรับ แต่คุณไม่ได้ยอมรับตัวเองไง คุณไม่ได้ยอมรับอารมณ์ของตัวเอง ทำให้อารมณ์โกรธเนี่ยมันเก็บซ่อนอยู่ภายในตัวคุณเอง ทีนี้ เมื่อคุณเก็บกดความโกรธนี้ไปเรื่อยเป็นประจำ มันจะกลายเป็นนิสัยคุณ เรื่องที่ทำให้คุณโกรธเข้ามา คุณก็เก็บเก็บเก็บมันไว้ ความเน่าอารมณ์ที่ไม่ดีมันจะอยู่ภายในคุณ จนคุณมีนิสัยของอีโก้ คือนิสัยเก็บกด เก็บกดอารมณ์ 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 การเก็บกดอารมณ์นะครับ คุณไม่ได้เอาวิญญาณหรือเอาความรู้สึกอารมณ์ออกมามีชีวิต ทำให้คุณไม่สามารถเข้าถึงชีวิตจิตวิญญาณได้ คุณก็เลยมีชีวิตอยู่แค่อีโก้ เพราะอีโก้เนี่ย มันกดความรู้สึกอารมณ์ ผมจะบอกความจริงอย่างนี้ให้คุณฟังครับ ไอ้ความรู้สึกอารมณ์ไม่ดีอย่างเช่นความโกรธที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย มันมีอยู่แล้วในตัววิญญาณคุณ ในจิตใต้สำนึกคุณ ในโลกภายในของคุณ มันไม่ได้มีอยู่ในโลกภายนอกนะครับ มันไม่ได้มีอยู่ ที่คนอื่น มันมีอยู่แล้วในตัววิญญาณของคุณ คุณต้องเข้าใจ concept นี้คือโลกภายในนะครับ มันผลักดันให้เกิดโลกภายนอก ทิศทางของชีวิตมีทิศทางนี้ทิศทางเดียวคือจากภายในสู่ภายนอก การที่คุณต้องมีอารมณ์โกรธในโลกภายนอกค่ะ แสดงว่าคุณมีอารมณ์โกรธอยู่แล้วในโลกภายใน โลกภายในทำให้เกิดโลกภายนอก โลกภายในอะครับมันคือชีวิตคุณมันจะผลักดันฮะชีวิตคุณ ให้มาเจอสิ่งที่ทำให้คุณโกรธในโลกภายนอก เพื่อให้คุณแสดงความโกรธนั้น การแสดงความโกรธของคุณนะครับ มันจะเป็นการทำให้คุณเองเจ็บปวด มันจะเป็นการเยียวยาและรักษาวิญญาณคุณให้มีสุขภาพดีขึ้น คืออีโก้ของคุณสลาย แต่ถ้าคุณเก็บกดอารมณ์ คุณไม่แสดงออกความรู้สึกอารมณ์ครับ คุณจะไม่ได้เยียวยาวิญญาณ ความโกรธอันนั้นอ่ะ มันจะไม่ได้ วิญญาณคุณจะไม่เรียนรู้ คุณจะไม่ได้ดีขึ้นเลย เพราะว่าคุณเก็บความโกรธซึ่งเป็นของเน่าของไม่ดีนั้นอยู่ไว้ภายใน คุณเอาโลกภายนอกมากดโลกภายในไว้ ซึ่งมันไม่ใช่ชีวิตครับ มันทำให้คุณทำลายชีวิตจิตวิญญาณคุณด้วยซ้ำทำให้คุณมีชีวิตอีโก้ อีโก้มันจะ operate อย่างนี้ครับ คือจากภายนอกสู่ภายใน แต่จิตวิญญาณจะ operate อย่างนี้ครับ คือจากภายในสู่ภายนอก สิ่งที่เป็นชีวิตของคุณอ่ะ มันต้องจากภายในสู่ภายนอก เพราะฉะนั้นไอ้ความโกรธที่คุณมาเจอคนอื่นที่ทำให้คุณโกรธจากโลกภายนอกอ่ะ คุณรู้ไหมว่า ความโกรธนั้นมันมีอยู่ในโลกภายในของคุณ มีอยู่ในตัววิญญาณคุณ วิญญาณต้องการให้คุณมาเจอ คนที่ทำให้คุณโกรธ เจอเหตุการณ์นั้นในโลกภายนอก เพื่อให้คุณ แสดงออกความโกรธ เพื่อให้วิญญาณ ได้รับการเรียนรู้ เพื่อให้วิญญาณได้รับการเยียวยา เพื่อความเจ็บปวดของวิญญาณคุณ เพราะฉะนั้นโลกภายในทำให้เกิดโลกภายนอก นั่นหมายความว่าคนอื่นเขาไม่ได้มาทำให้คุณโกรธนะครับ เป็นเพราะวิญญาณคุณเรียกร้อง โลกภายในของคุณอ่ะทำให้คุณต้องมาเจอเหตุการณ์ที่ทำให้คุณโกรธโลกภายนอก เพื่อทำการเยียวยา เพื่อแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์นี้ เพื่อจะทำให้เกิดการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณ และคุณจะเข้าใกล้และเข้าถึงชีวิตจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณเก็บกด จนกลายเป็นนิสัยคุณเก็บกด อันนั้นคุณมีชีวิตของอีโก้แล้ว อีโก้มันจะทำให้คุณชีวิตคุณหยุดนิ่ง ชีวิตคุณก็นิ่ง หยุดนิ่ง เน่า และมีชีวิตที่เข้าไม่ถึงชีวิตที่แท้จริง เพราะว่าคุณไม่แสดงออกความรู้สึกอารมณ์ การเก็บกดความรู้สึกอารมณ์นะครับ ถ้าคุณทำจนเป็นนิสัยนะครับ คุณจะไม่รู้เลยว่าตัวคุณไม่ใช่ตัวคุณ เพราะอีโก้มันเนียนไปกับคุณกลายเป็นคนที่เก็บกดความรู้สึกอารมณ์กลายเป็นคนที่อดทน แล้วคุณจะเชื่อว่า ตัวเราก็เป็นอย่างนี้เราอดทนได้ มีอะไรเราก็ทนไป เราอดทนอดกลั้นได้ ซึ่งมันไม่ใช่ตัวคุณ เหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้คุณต้องโกรธนั่นน่ะ เป็นเพราะ โลกภายในของคุณมันมีพลังงานของความโกรธที่อยู่ คุณมาเจอสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณโกรธโลกภายนอก ก็เพื่อที่จะให้คุณสลายความโกรธนี้คือแสดงออกความโกรธนี้ เพื่อขจัดความโกรธนี้ออกจากโลกภายใน ถ้าโลกภายในคุณ พลังงานที่ไม่ดีเนี่ย พลังงานลบหรือพลังงานความโกรธที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยมันหายไปนะครับ โลกภายในคุณจะดีขึ้น และโลกภายในจะผลักดันให้โลกภายนอกคุณดีขึ้น คุณจะไม่เจอคนที่มาทำให้คุณโกรธอีก หรือว่าคุณเจอ คุณก็จะไม่โกรธเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะว่าคุณได้เจ็บปวดจากความโกรธของคุณ เพราะว่าคุณได้เยียวยา วิญญาณของคุณไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะบอกคุณว่า ถ้าคุณเก็บกดความรู้สึกและอารมณ์ของคุณนะครับ คุณจะไม่ใช่ตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว ไม่รู้เพราะอะไร เพราะคุณไม่มีความรู้จิตวิญญาณไง คุณไม่รู้ concept ของชีวิต ไม่รู้ concept ของจิตวิญญาณ คุณจึงไม่รู้ ว่าชีวิตที่แท้จริงอ่ะมันคือความรู้สึกอารมณ์ที่จะต้องแสดงออกแสดงออกแสดงออก การแสดงออกความรู้สึกอารมณ์ของเราเท่านั้นมันทำให้เราเข้าถึงชีวิตที่แท้จริงของเราคือชีวิตจิตวิญญาณ ถ้าคุณเก็บกดนะครับ คุณจะไม่ได้เป็นตัวคุณเลย คือตัวคุณวันนี้ คุณจะไม่รู้เลย จนกว่าคุณจะมีความรู้จิตวิญญาณ1/1ที่จะบอกให้คุณรู้ว่าคุณเป็นอีโก้ คุณไม่ใช่ชีวิตคุณเลย คุณมันโง่เพราะคุณไม่มีความรู้จิตวิญญาณ โอเคครับ วันนี้นะครับ ผมฝากไปเท่านี้นะครับ เป็นเรื่องของการเก็บกดอารมณ์ทำให้ตัวคุณไม่ได้เป็นคุณ แต่คุณไม่รู้ว่าไม่ได้เป็นคุณ เพราะคุณไม่มีความรู้จิตวิญญาณ โอเคครับ ยังไงผมฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับ ผมไม่ได้ทำงานประจำนะครับ ผมให้ความรู้จิตวิญญาณกับคุณเป็นเวลา บริจาคให้ผมในค่าใช้จ่ายรายวันได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ 0929949294 0929949294 โอเคครับ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ